เออคือผมจะปิดร้านแล้วครับผมว่าคุณลูกค้ารีบกลับไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขามาฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับทีนี้นะถ้าขืนอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวแมลงสาบออกมาจากท่อเนี่ยไต่ขานี่ยุ่ยเยอะยุ่ยเยอะเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะหลานชายทำฟาร์มเพาะแมลงสาบขายอยู่ฉันชินแล้ว
อ้าวเป็นงั้นไป นี่มันจะทำยังไงดีวันนี้นางลี่มาออกมาเจอจนได้ โอ้ย กลับก่อนดีกว่า ได้ปะล่ะไม่ทันแล้ว
เละ
เลยอ่ะ เปียกไหมคะเปียกไหมคะ
เจือดเจือดเจือด โอ้เปียกทั้งตัวเลย
ไหนบอกว่าแม่ครัวลากลับบ้านไปแล้วไงคะ แล้วทำไมน้องลี่เขาออกมาจากห้องน้ำพร้อมผู้ชายสองคนนั่นนะคะ
ถึงจะทุลักทุเลแต่ว่าก็ happy นะคะ เดี๋ยวรีบไปเอาทิชชู่ให้นะคะ
happy แล้วพี่เปียกหมดแล้วมาเผื่อด้วยนะ
จ้า มารีเช็ดให้
เดี๋ยว
สภาพแบบนี้อย่าบอกนะว่า
เออคือ เออเออขอขอขอโทษนะครับ เออ งามหน้าอีกแล้ว คือคือผมไม่อยากจะพูดหรอกครับ
ทำไมหรอคะ
นางลี่เนี่ยนะครับเห็นว่ามันทำกับข้าวเก่งก็จริงอะนะ แต่ถ้าเรื่องผู้ชายอะมันมั่วเข้าไปทั่วครับ
หืม
โอ้ยควงคนนู้นควงคนนี้ไม่เว้นแต่ละวันเลยเออขนาดคนมีแฟนแล้วมันก็ไม่เว้น
จริงเหรอคะ
เออ ดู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  เห็นไหม น้องผู้ชายเสื้อสีน้ำตาลอ่ะ เนี่ยน้องคนเนี้ยนะกำลังจะแต่งงานแล้วด้วย เนี่ยเดี๋ยวก็โดนแฟนเขามาไล่ตบอีกหรอก แล้วเดือนเนี้ยนะโดนตามรังควานที่ร้านเนี่ยห้าหกรายแล้วนี่ไม่เป็นอันขายของเลยนะ
ไม่ต้องมาแล้วลูกแม่เปลี่ยนใจแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ากลับเลยเหรอครับ ครับครับครับ เฮ้ยรอดแล้วเว้ย
ไปแล้วหรอ
ไม่ได้ขอด่าหน่อย
หน่อย
นี่หนูฉันเตือนด้วยความหวังดีนะฝีมือจะดีแค่ไหนแต่ถ้ามัวผู้ชายแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากรับเข้าไปทำงานด้วยหรอกนะ
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวป้าเป็นไงครับเนี่ยมาว่านี่แบบนี้ได้ไงครับ
ฉันก็เป็นลูกค้านี่แหละทีแรกก็ว่าจะชวนเธอไปเป็นแม่ครัวร้านลูกชายฉันแต่ถ้ามั่วแบบเนี้ยก็ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ย
ดีนะเจ้าของร้านก็เตือนฉันเรื่องเธอไว้ก่อน
ฮะ
อะไรของป้าเนี่ยฮะ เฮ้ย
นะ
น้าเด่น
อะอะไร
ไปพูดอะไรกับเขาไว้
มันก็โอ้ยก็นักแค่ไม่อยากให้เขาซื้อตัวนางลี่ไปอะ นักก็เลยใส่ร้ายนางลี่นิดหน่อยเอง
แล้วน้าก็บอกว่าฉันมั่วเนี่ยนะน้ามีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้เนี่ย
นั่นนะดิ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน